สวนทุเรียน
บรรยากาศดีอ่ะ ไม่เห็นมีต้นมันเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พามาเที่ยวสวนทุเรียนกาญจนบุรีทองผาภูมิเนาะ ทองผาภูมิ กังหันลมน้อย มามื้อฝนตกพอดีพี่น้องเอ้ย ตกแบบบ่ลืมหูลืมตา เพิ่นมีหม่องให้กินทุเรียนแบบดีคักพี่น้อง พุ้นล่ะ บรรยากาศดีคัก ที่นั่งกินทุเรียน สวนทุเรียน ต้นถือว่าบ่ใหญ่นะพี่น้อง เพราะว่าน่าสิปลูกบ่หลายปีปานใด แต่ว่าก็ออกลูกออกผลแล้วนะ เนี่ยเพิ่นดึงกิ่งไว้อยู่นี่ <coughs> โอ้ ฝนลงเม็ด
อเมริกาโน่ คนไม่ค่อยมาเพราะมันอยู่ไกล จะเอาอะไรบอกน้องนะ
คือบ่พามาแต่เมื่อคืน
นะ
บ่พามาแต่เมื่อคืน
เอ้า ก็ว่าสิมาแล้วมันจะลังเลก็เลย
เขาไม่แค่ง่ายอยากได้นะ
บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ฝนเซาตกใหม่ๆ สวยงามสวนทุเรียน บ่ได้ถ่ายตอนกินทุเรียนให้เบิ่งเนาะ ทุเรียนทองผาภูมิแซ่บแซ่บพี่น้อง มันก็รสชาติมันก็ พูดถึงมันต่างกันบ่ก็ มันก็แยกบ่ค่อยออกหรอกกับเจ้าของจันทน์หรือของระยองเนาะ แต่ว่าผมก็ว่ามันก็แซ่บอยู่ อร่อย ท้องฟ้าสวยงาม บรรยากาศดีคักพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหม่องที่ไว้สำหรับนั่งกิน นั่งเที่ยว แล้วก็เขาก็มีหม่องให้พักค้างคืนนำ สวนชัยสุขบ่ สวนชัยสุข อันนี้กังหันลมน้อย บรรยากาศดีดีพี่น้อง ก็บ่ได้ถ่ายตอนชมสวนให้เบิ่งหรอก เพราะว่ามามื้อนี้มันฝนมันตก มันจืด มันจือเจือแฉะ ก็ถ่ายแต่ตามนี่ล่ะ กังหันลมน้อย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกๆการรับชมเนาะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ